สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับครูทิพย์อีกแล้วนะคะวันนี้ครูทิพย์มีนิทานเพลงพยัญชนะไทยมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้นิทานเพลงพยัญชนะไทยเด็กๆตอบครูทิพย์ได้ไหมคะว่าพยัญชนะไทยของเรามีกี่ตัวคะ ถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะไทยของเรามี44ตัวเก่งมากนะคะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แต่เอ๊ะ พยัญชนะไทยของเรามี44ตัวแล้วมันมีตัวอะไรบ้างคะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูกันหรือยังคะพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ นิทานเพลงพยัญชนะไทย
ก็เอ๋ยกอไก่ออกขอไข่หลายฟอง ขอขวดเลยลองนับดู ขอควายสงสัย ขอคนก็อยากรู้
ใช่ใช่
เลยเดินไปดูสักที เขาตีคอระฆังเพื่อปลุกงองูที่ซ่อนอยู่ในจอจาน แล้วก็ตีฉอฉิงเพื่อปลุกชอช้างที่โดนสอโซ่ล่ามอยู่ เหตุการณ์จะเป็นยังไง ต่อไปจะเป็นยังไง เรื่องราวที่แสนวุ่นวาย เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ตามมาดูให้ไว พยัญชนะทั้ง 44 ตัว เรากลับมาต่อกันที่ชอเชอที่ยืนรอเจอยอหญิง เธอสวมดอชดาอีกมือถือตอประตักที่ปักอยู่บนถอฐาน เจ้าทอมนโทไปฟ้องทอผู้เฒ่า แล้วเจ้านอเนนก็แอบฟัง ดอเด็กยืนมองมีตอเต่าขี่หลัง แล้วเอาถอถุงพรางกาย เหตุการณ์จะเป็นยังไง ต่อไปจะเป็นยังไง เรื่องราวที่แสนวุ่นวาย เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ตามมาดูให้ไว พยัญชนะทั้ง 44 ตัว ลา ลา ลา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  ทอทหารแข็งขันยืนชักทอธงที่มีนอหนูวิ่งขวักไขว่ แล้วกวาดบอใบไม้เอาใส่บ่อปอปลาที่มีผอพึ่งชอบทำรัง ก่อนนอนก็หยิบฝาฝาที่อยู่บนพอพานเพื่อเอาแปรงมาสีฟอฟัน พักบนพอสำเภาที่บรรทุกมอม้าเพื่อไปต่อสู้กับข้าศึก ไม่นานก็เจอยอยักษ์ที่หมายพังรอเรือเพราะอยากได้ลอลิงวิเศษ ที่สวมวอแหวนนั่งบนสอศาลาอยู่กับสอฤาษีหนวดยาว แต่กลับถูกสอเสือเอาไปใส่หอหีบและผูกให้ลอยไปกับลอจุลา ไปตกที่ออ่างลึกลงไปที่หลุมข้างล่างได้เจอกับฮอนกฮูกตาโต
ค่ะ นิทานเพลงของเราก็ได้จบลงไปแล้วใช่ไหมคะ ไหนใครร้องตามเพลงบ้าง เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลย แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าพยัญชนะไทยของเรามีกี่ตัวคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มี 44 ตัว แล้วมาลุ้นกันนะคะว่าครั้งหน้าครูทิพย์จะนำอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย